รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
และตอนนี้ผมอยู่ข้างๆกับดอกทิวลิปเลย ซึ่งถือว่าเป็นดอกไม้เมืองหนาว แต่สงสัยไหมครับว่า แล้วทำไมระยองถึงมีดอกไม้เมืองหนาว สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวไม่ซ้ำทางยูฮูเจอกับผมโจอี้ชัยยุทธทุกวันเสาร์แบบนี้ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 นะครับ และที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้คือหาดแสงจันทร์จังหวัดระยอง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  ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนบ้าง รับรองว่าเที่ยวแบบไม่ซ้ำทางแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ ผมพาทุกคนนะครับมาถึงที่แรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่คือวัดทักขินาราม หรือว่าวัดหนองแฟบนะครับตั้งอยู่ภายในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุธนั่นเองครับไฮไลท์เด็ดของที่นี่ก็คือองค์พ่อพระพิฆเนศด้านหลังของเราที่มีความสูง 8.1 เมตรนะครับเป็นปางมั่งมีสำเร็จที่แห่งนี้เป็นที่ศูนย์รวมจิตใจของผู้คนหนองแฟบนะครับมาขออะไรก็จะสำเร็จสมดังใจปรารถนา ก่อนที่เราจะเดินทางท่องเที่ยวในจังหวัดระยอง ผมก็แนะนำว่ามากราบที่นี่สักทีนะครับรับรองว่าจะเป็นสิริมงคลต่อชีวิตเลยครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปกราบองค์พ่อพระพิฆเนศกันครับ โอมศรีคเนสายะนะมหะโอมศรีคเนสายะนะมหะโอมศรีคเนสายะนะมหะ และตอนนี้ผมอยู่ข้างๆกับดอกทิวลิปเลย ซึ่งถือว่าเป็นดอกไม้เมืองหนาว แต่สงสัยไหมครับว่า แล้วทำไมระยองถึงมีดอกไม้เมืองหนาว เพราะที่นี่ชื่อว่าอาคารนะครับ Miracle of Natural ระยองนะครับเขาใช้ก๊าซ LNG ซึ่งเป็นก๊าซธรรมชาติในการผลิตอากาศเย็นๆออกมานะครับ ซึ่งจะอยู่ได้ด้วยอุณหภูมิประมาณ 15 ถึง 20 องศาในการปลูกดอกทิวลิปขึ้นมานะครับ มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะมากเลย และถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ตั้งอยู่ภายในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดนะครับ ที่นี่เขาเปิดทุกวันหยุดวันเดียวก็คือวันอาทิตย์นะครับ เปิด 9 โมงครึ่งถึง 4 โมงมาเดินเล่นมาถ่ายรูปกันได้เลยนะครับ อากาศดีแล้วก็ดอกไม้มากกว่า 40,000 ดอก นี่ลายโปรงทอง
รายโปรงทองเนี่ยก็จะ present นะครับจากทุ่งโปรงทองนะก็ซึ่งจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่โด่งดังเลยของอำเภอแกลง
สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน ไทยทิป mini size ขนาด 30 กรัม มีวางจำหน่ายแล้วที่7-Eleven
คุณผู้ชมที่มาจังหวัดระยองและยังไม่รู้ว่าจะไปซื้อของฝากดีๆ ที่มีความสวยงามทันสมัยได้ที่ไหนมาที่นี่เลย นี่คือร้านรักระยองนะครับ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลยครับ ร้านนี้อยู่ภายใต้การดำเนินงานของบริษัทประชารัฐรักสามัคคีระยอง ซึ่งเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคม เขาได้รวบรวมผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับทั้ง 8 อำเภอของระยองมาไว้ที่นี่ภายใต้คอนเซปต์นะครับ Love Taste Love Made ผลิตด้วยใจส่งให้ด้วยรัก แต่จะมีของอะไรน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวตามผมโจอี้เข้าไปดูข้างในกันครับ และตอนนี้นะครับอยู่กับพี่เอกรองประธานหอการค้าจังหวัดระยองสวัสดีครับพี่เอก
สวัสดีครับ
มีคนบอกผมว่าถ้าอยากจะรู้จักอัตลักษณ์ที่มาที่ไปรวมถึงการสนับสนุนคนในชุมชนเรื่องของผลิตภัณฑ์ต้องมาเจอพี่เอก
ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเราทำอะไรไปยังไงบ้างครับพี่เอก
ครับก็จริงๆหอการค้าจังหวัดระยองเนี่ยเรามี ถอดอัตลักษณ์จังหวัดระยอง
อืม
นะครับมาประมาณเมื่อ7ปีที่ผ่านมาแล้วกันเนาะ
อืมครับ
เอาลายเส้นไปใช้เอาสีไปใช้ให้ทุกอย่างเหมือนกับคนในระยองเนี่ยเกิดการจดจำก่อน
อืม อื
นะครับใน
ม
part แรกหลังจากนั้นเราก็มีการต่อยอดในเรื่องของ packaging นะครับเอาลายอัตลักษณ์เนี่ยมาใช้มีการสร้าง
อืม
story ขึ้นมาเนาะเป็นการแล้วก็เหมือนกับไปอยู่ใน
อืม
packaging แล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า
ครับ
นะครับแล้วก็ปัจจุบันแล้วก็มีแตกออกมาเป็นเรื่องของลายผ้า
อืม และที่ยืนอยู่ด้านหลังของผมเป็นหุ่นทั้งหมดเลยเล่าให้ฟังหน่อยอันนี้คือนิทรรศการอะไรครับ
ครับ เป็นนิทรรศการผ้าครับของระยองครับเป็นลายผ้าที่เราต่อยอดจาก DNA ที่เรามีอยู่แล้ว
อย่างด้านขวามือของพี่เอกคลื่นระยองเป็นยังไงครับอันนี้
ครับ คือระยองก็จังหวัดระยองนะครับ3อำเภอเนี่ยเราติดกับทะเลเนาะเราก็เลยจะใช้ลายคลื่นนะครับมาเป็น
อืม
present ของ3อำเภอนั้นๆ
อืม
ภาพที่คนมองเนี่ยอย่างหนึ่งก็คือว่าจังหวัดระยองเนี่ย เป็นเศรษฐกิจ3ขาแล้วกันเนาะอุตสาหกรรม
อืม อืม
ท่องเที่ยวแล้วก็เกษตรแต่หนึ่งอันที่แบบเด่นที่สุดคือภาคอุตสาหกรรม
อืมเป็นพื้นที่
นะครับก็
EEC ด้วย
ถูกต้องครับเราก็เลยใช้เป็นลายชื่อว่าฟันเฟือง
ครับ นี่ลายโปรงทอง
ใช่ครับซึ่งลายโปรงทองเนี่ยก็จะ
ครับ
present นะครับจากทุ่งโปรงทองนะก็ซึ่งจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่โด่งดังเลยของอำเภอแกลงนะครับ
อืม อืม
อันนี้ก็จะเป็น
เป็น Queen of Fruit
ใช่ครับเป็นมังคุดนะครับก็จะ
ครับ อืม
present ของอำเภอบ้านค่ายนะครับแล้วก็จะเห็นนี่ครับเป็นมังคุดมันเป็นเปลือกมังคุดเอามารวมกัน
อืม อืม
อันนี้ก็จะเป็นชุดไฮไลท์นะครับตอนที่เราทำ แฟชั่นโชว์นะครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นลายรักแท้ครับแล้วที่สำคัญเลยเรามีการรวมกับผ้ากระหมุกซึ่งเป็นผ้าเป็นลายผ้าประจำจังหวัดระยองอันนี้คือเรียกผ้าลายกระหมุก
วันนี้นะครับได้เห็นว่าทางหอการค้าร่วมมือกับหลากหลายภาคส่วนนะครับทำให้อัตลักษณ์ของระยองมีความชัดเจนร่วมสมัยและสร้างรายได้ให้กับผู้คนในชุมชนนะครับให้พี่เอกฝากอะไรทิ้งท้ายกับคุณผู้ชมหรือว่าเชิญชวนมาเที่ยวที่จังหวัดระยองของเรากันหน่อยครับ
ครับ ก็อยากจะเชิญนะครับทุกท่านนะครับมาเที่ยวที่จังหวัดระยองนะครับแล้วก็มาดูสินค้านะครับผลิตภัณฑ์ของจังหวัดระยองนะครับที่ร้านรักระยองครับ
ได้ครับวันนี้ขอบคุณพี่เอกมากๆครับ
ครับยินดีครับ
นี่ครับคุณผู้ชมของอำเภอเมืองลุฟฟาลานะครับเป็นเทียนหอมมงคลแพคเกจจิ้งสวยมาก ที่สำคัญเนี่ยคุณผู้ชมผมอยากพามาดูอันนี้เลย สานพลังนะครับเป็น upcycling คือเขาจะบอกนะครับว่าผลิตมาจากขวดพลาสติก 4.5 ขวดจะกางออกมานะครับ เปิดกระเป๋ามาแล้วก็จะกางเป็น หมวกนี้เลยพับเก็บได้นะครับ คุณผู้ชมครับช้อปปิ้งเสร็จเรียบร้อยร้านรักระยองนะครับที่นี่จะมีผลิตภัณฑ์ที่รวบรวมทั้ง 8 อำเภอ ผลิตภัณฑ์ที่ทันสมัย แล้วก็ดูสวยงามเหมาะกับเป็นของฝากนะครับเอาไปฝากคนที่คุณรักได้เลยนะครับนี่ สวยงามมากเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อครับ จากตัวเมืองระยองนะครับรู้สึกว่าท้องมันเริ่มหิวแล้วผมอยากพาทุกคนมาลองชิมอาหารรสชาติต้นตำรับและเป็นเมนูพื้นถิ่นของระยองที่นี่คือร้านจันอยู่ที่อำเภอบ้านค่ายเดี๋ยวเราจะไปเจอเจ้าของร้านพี่จันเตรียมเมนูอะไรให้เราได้ลิ้มลองบ้างไปเจอข้างในกันครับ และตอนนี้นะครับอยู่กับพี่จันเจ้าของร้านจันสวัสดีครับพี่จัน
ดีค่ะ
พี่จันสวยมากเลยครับเป็นสาวระยองที่สวยมากแล้วก็กับข้าวหน้าตาดีเหมือนเจ้าของร้านเลยเมนูอาหารน่ากินมากมีเมนูอะไรบ้างครับพี่จัน
อืม เมนูแรกนะคะเป็นแกง แขนงสับปะรดแกงคั่วปูก้อนใบชะพูมะระผัดปลาขูดค่ะใช้ปลาทะเลสดๆมาขูดผัดกับมะระขี้นกไก่บ้านผัดกะวานปลาเก๋าสามรสซึ่งเราจะทำน้ำเองโดยเราใช้น้ำมะขามเป็นส่วนผสม
มะระ มะระ เครื่องเขาเนี่ยเข้ากันมากๆเลยอร่อย
ค่ะ
กลมกล่อม ดีมาก เนื้อปูหวานมากเด้งละมุน
เคยทานไหมคะ
ไม่เคยทานมาก่อนครับ คือมะระขี้นกอะครับ มันจะขมแต่ของที่นี่นะ ขมน้อยมากเนื้อปลามันเด้งเข้ากันรสชาตินี่กลมกล่อม กลิ่นของกระวาน ขึ้นแบบปึ๊ดขึ้นมาเลยอ่ะหอมมาก ขอเติมได้ไหมครับ ดูเสียงกรอบมากคุณผู้ชมแล้วแบบ น้ำราดอร่อยมาก
พี่จันขอหน่อยสินะ
น้ำราดอร่อยมากแล้วปลา เขาทอดจนหนังกรอบอ่ะ นี่ มาระยองผ่านบ้านค่ายต้องแวะร้านจันนะครับวันนี้ขอบคุณพี่จันมากๆครับอร่อยทุกเมนูเลยแต่นอกจากของคาวแล้วยังมีของหวานด้วยมาที่นี่ครบจบเลยนะครับเดี๋ยวเรากินให้อิ่มก่อนจะได้ไปเที่ยวกันต่อครับ
ครั้งหนึ่งเราอยากเล่นไทยลีกก็เราได้เล่นแล้วเราก็ได้ประสบความสำเร็จในอาชีพแบบก้าวหนึ่งครับก็เป็นกำลังใจให้น้องๆที่จะก้าวเป็นทีมชาติในอนาคต
สนับสนุนโดยให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสินธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมความสำเร็จสร้างได้ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงแหล่งเรียนรู้ตลาดวิชาที่เปิดกว้างทางการศึกษา 11 11 Singles Day ตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 30 พฤศจิกายน 2568 สั่งซื้อได้แล้วที่ LINE @ThaiTipShop 4 Passion Fruit เวลาเที่ยวแบบนี้ผมต้องจำข้อมูลทั้งเรื่องประวัติความเป็นมาของสถานที่ท่องเที่ยวตัวช่วยที่ดีนี่เลย C ซุปปลาทูน่าสกัด Passion Fruit มีโอเมก้า 3 และวิตามิน B12 ที่สำคัญอร่อยสดชื่นดื่มง่าย สถานที่สุดท้ายที่ผมจะพาทุกคนมานะครับจะพาทุกคนมาดูฟุตบอลไทยลีกฤดูกาล 2025-2026 ระหว่างระยอง FC ซึ่งเปิดบ้านรับการมาเยือนของสุโขทัย FC นะครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับอดีตมังกรระยอง FC และค้างคาวไฟสุโขทัย FC
น่าดูและน่าตื่นเต้นมากๆ และปีนี้นะครับทางกัฟได้มีโครงการไทยลีก Gulf for Goal พลังบอลไทยไปไกลกว่าที่คิดนะครับเป็นการถ่ายทอดสดนะครับฟุตบอลไทยลีกอย่างเป็นทางการ และเป็นผู้สนับสนุนหลักนะครับในการถ่ายทอดสดฟุตบอลในทุกระดับไม่ว่าจะเป็นดิวิชั่น1ดิวิชั่น2และดิวิชั่น3นะครับเป็นการสนับสนุนการแข่งขันฟุตบอลในระดับภูมิภาคและระดับต่างจังหวัด อีกทั้งยังเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในชุมชน และเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่อยากจะเติบโตขึ้นมาเป็นนักฟุตบอลมืออาชีพ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปชมการถ่ายทอดสดและการแข่งขันกันนะครับ ผมจะพาทุกคนไปพูดคุยกับพี่ตีประธานสโมสรระยอง FC และนักฟุตบอลอย่างพี่แม็กถึงความพร้อมและความรู้สึกที่กัฟได้เข้ามาสนับสนุนในครั้งนี้ครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่ตีนะครับประธานสโมสรระยอง FC สวัสดีครับพี่ตี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถามถึงความรู้สึกพี่ตีครับที่ทางภาคเอกชนอย่างกัฟได้ให้การสนับสนุนสโมสรของเราเป็นยังไงบ้างครับ
ต้องบอกก่อนเลยว่าเซอร์ไพรส์มากตอนแรกที่ได้รับทราบว่าทั้ง กัลฟ์เข้ามาเป็นผู้สนับสนุนสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับอนาคตสำหรับวงการฟุตบอลเมืองไทย
พี่ตีมองว่าพอภาคเอกชนให้การสนับสนุนแบบนี้
ครับ
วงการฟุตบอลไทยจะเติบโตไปยังไงบ้างครับ
ผมก็มั่นใจว่ามันจะมีความยั่งยืนมากขึ้นในแง่ของแฟนบอลในทีมนั้นๆเนี่ยเขาผูกพันกับทีมฟุตบอลของเขาให้เป็นเหมือนกับคนในครอบครัว ขอสักช่วงเวลาหนึ่งมาใช้เวลาดูในสนามกับครอบครัวและวันที่เขามาสัมผัสบรรยากาศแบบนั้นนะเขาจะมาเป็นประจำซึ่งเป็นการสร้างความสุขการใช้เวลาร่วมกับครอบครัวนี่คือสิ่งที่เป็นเป้าหมาย
ฝากอะไรทิ้งท้ายถึงคุณผู้ชมหน่อยครับที่วันนี้อาจจะได้รู้จักทีมระยอง FC มากขึ้นรวมถึงเยาวชนเด็กไทยทุกคนที่กำลังชมอยู่แล้วมีความฝันว่าวันหนึ่งก็อยากจะก้าวขึ้นมาเป็นนักฟุตบอลมืออาชีพเหมือนกับที่พี่ๆหลายคนประสบความสำเร็จในวันนี้ฝากทิ้งท้ายหน่อยครับ
ฟุตบอลเป็นกีฬาที่มีเสน่ห์ที่สุดในกีฬาประเภทอื่นนะครับพูดง่ายๆเป็นกีฬาที่ยิ่งใหญ่ของมวลมนุษยชาตินะครับคุณมีทีมที่รักหรือยังนะครับคุณอยู่จังหวัดไหนถ้าคุณอยู่จังหวัดไหนคุณหาทีมที่คุณรักแล้วคุณเชียร์ทีมนั้นผมคิดว่าชีวิตคุณจะมีความสุขมีความทุกข์ เวลาบอลแพ้มีความสุขเวลาบอลชนะแต่คุณก็ยังรักทีมนั้นอยู่นั่นคือเสน่ห์ของฟุตบอลครับ
ครับ ฟุตบอลมีเสน่ห์มากกว่าที่ใครหลายคนคิดถ้าอยากรู้ว่าเสน่ห์เป็นอย่างไรอย่าลืมมาชมการแข่งขันถ่ายทอดสดนะครับรวมถึงที่สนามสดๆที่ระยองวันนี้ขอบคุณพี่ตีมากๆเลยครับ
ขอบคุณครับพี่ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้นะครับเราอยู่กับนักฟุตบอลของระยอง FC พี่แม็กซ์และเป็นกัปตันทีมด้วยสวัสดีครับพี่แม็กซ์
สวัสดีครับพี่
พูดถึงความพร้อมในค่ำคืนนี้หน่อยเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหมครับ
ก็ก่อนแข่งก็ตื่นเต้นครับแต่ว่า มันก็ต้องศึกษาคู่แข่งศึกษาอะไร ในที่ของผมนะครับ
ตอนนี้คนที่เป็นนักฟุตบอลไทยลีกอะประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วพี่ในฐานะที่เป็นกัปตันทีมด้วยได้ลงสนามอยู่ตลอดเวลาเล่นกับ สโมสรแห่งนี้มายาวนาน11 ปีมีเคล็ดลับความสำเร็จอะไรที่อยากแชร์กับน้องๆไหมครับ
ก็เคล็ดลับของผมครับก็ ตั้งใจฝึกซ้อมแล้วก็เชื่อฟังผู้ฝึกสอนแล้วก็เตรียมพร้อมร่างกายให้ครับในวันฝึกซ้อมนั้นแล้วก็ในสัปดาห์นั้นที่มีการแข่งขันครับ
การที่พี่แม็กได้เป็นนักฟุตบอล ที่เล่นในไทยลีกความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้างครับมันเป็นความฝันของเราเลยไหมครับ
ครั้งหนึ่งเราอยากเล่นไทยลีกก็เราได้เล่นแล้วเราก็ได้ประสบความสำเร็จในอาชีพแบบก้าวหนึ่งครับก็เป็นกำลังใจให้น้องๆที่จะก้าวเป็นทีมชาติในอนาคตครับ
พี่แม็กรู้สึกไงบ้างครับที่ทางกัลฟ์ได้เข้ามาสนับสนุนสโมสรของเราเป็นยังไงบ้างครับ
ก็กัฟก็เป็นสปอนเซอร์ของระยอง FC มานานเหมือนกันแล้วก็ขอบคุณกัฟครับที่มาร่วมสนับสนุนแล้วก็แบบเป็นสปอนเซอร์ในการถ่ายทอดสดแล้วก็เราจะได้เชิญชวนให้ทางบ้านรับชมกันเยอะๆแล้วก็
ฝากอะไรทิ้งท้ายถึงคุณผู้ชมหน่อยครับหรือว่าอยากเชิญชวนให้มาชมฟุตบอลไทยลีกและระยอง FC มากขึ้นมีอะไรอยากจะบอกไหมครับ
ก็อยากจะเชิญชวนแฟนบอลครับถ้า รับชมที่บ้านไม่ได้อรรถรสก็ มารับชมที่สนามได้นะครับ
แล้ววันนี้ผมจะอยู่เชียร์พี่แม็กซ์นะครับว่าจะเป็นอย่างไรวันนี้เต็มที่นะครับพี่ขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับผม ครับ
นี่ครับคุณผู้ชมผมมีเสื้อทีมระยอง FC เดี๋ยวจะใส่เชียร์ในค่ำคืนนี้ขอบคุณพี่แม็กซ์มากครับ นี่เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสื้อแล้วไปดูกันว่าการแข่งขันในวันนี้จะเป็นอย่างไรครับ
Shower the guys inside also. Come on, we need all the players together, together. Come on.
วันนี้ ยังไงเราต้องเก็บ3แต้มให้ได้
Go, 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 go!
จบลงแล้วนะครับที่วันนี้ผมโจวี่และรายการเที่ยวไม่ซ้ำทาง พาทุกคนมาเที่ยวแบบไม่ซ้ำทางที่ระยอง เริ่มต้นที่แรกพาทุกคนไปดูพระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้า ที่หาดแสงจันทร์หลังจากนั้นนะครับผมพาทุกคนไปวัดหนองแฟบองค์พระพิฆเนศไปกราบขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลกันได้นะครับหลังจากนั้นนะครับผมพาทุกคนไปดูดอกทิวลิปที่มีในระยองไม่ต้องไปไกลถึงยุโรปนะครับที่ Miracle of Natural ระยอง จากนั้นเนี่ยเราไปที่ร้านของฝากที่เป็นความภาคภูมิใจและ packaging ก็สวยทันสมัยมากๆ ที่นี่ก็คือร้านรักระยองนะครับ แล้วก็ไปกินของอร่อยๆกันที่ร้านจันทร์เป็นเมนูต้นตำรับของคนระยองอร่อยมากๆเลย แล้วก็ปิดท้ายมาชมฟุตบอลไทยลีกฤดูกาล 2025-2026 ที่ทางกัฟเป็นผู้สนับสนุนหลักในการถ่ายทอดสดครบทุกระดับเลยนะครับ และถ้าอยากรู้ว่าในสัปดาห์หน้าผมจะพาทุกคนไปเที่ยวแบบไม่ซ้ำทางที่ไหนต้องติดตามและขึ้นมาแล้วครับแฟนเพจ Facebook ของเรานะครับ Rainbow Media ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดว่าในสัปดาห์หน้า ผมโจอี้และรายการเที่ยวไม่ซ้ำทาง จะพาทุกคนไปเที่ยวไหน เพราะเที่ยวทั้งทีอยากให้ทุกคนเที่ยวไม่ซ้ำทางเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้ไปแล้วครับ
ขอขอบคุณบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน
Amarin.